ที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมมีแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับมาเจอกับผมมีแล้วนะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่สมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวัน พุธที่ 16 นะครับ ตุลาคม 67ในมาชิกนะครับเนาะนะครับและก็เป็นอีกหนึ่งวันในมาชิกสลับ เวทีใหญ่บ้านเรารัฐบาลไทยในมาชิกนะครับเนาะผมก็ส่งเข้าประกวดเหมือนกันสลับ ในรอบวันที่ 16 ตุลาในมาชิกเดี๋ยวมาลุ้นเฮงลุ้นปังกันมั่นใจทุกๆสูตรทุกๆแนวทางที่นำมาเสนอให้มาชิกได้พิจารณากันนะครับเหมือนเดิมในมาชิกสำหรับมิเดียรัฐบาลไทยนะครับเนาะนะครับผมส่งเข้าไปในห้องเรียนแล้วนะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับทักเข้าไปชมได้เลยนะครับเนาะอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทาง เด็ดๆจากบ่าวทีเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะที่มาชิกสำหรับแนวทางในทูปกุมารไข่นะผมไม่ลงคลิปให้นะครับไม่สะดวกในมาชิกนะครับตามแนวทางสูตรล้วนๆสำหรับช่วงนี้เนาะนะครับและก็สายด่วนลาวพัฒนาก็ไลฟ์ให้เหมือนเดิมนะ18 นาฬิกา เป็นต้นไปนะครับนะติดตามกันนะครับมาลุ้นกันนะจะหนักจะเต็มแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะนะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นทางนี่มาชิกนะครับเนาะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่า18 ปีผู้ปกครอง ควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดในมาชิกอ่ะนะครับ อันนี้เป็นคำเตือนละมาดูในรอบที่ผ่านมาเลยในมาชิกนะครับเนาะนะครับทั้งสายด่วนแล้วก็แนวทางสูตรนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับ นะครับเนาะนะครับ ลาวพัฒนาวันที่14นะผมให้1 กับ 4นะครับผมให้1 กับ 4นะครับ4 กับ 1นะครับสรุปผลนะครับลาวพัฒนาประกาศผลนะครับ6ตัวเนาะนะครับ99นะครับ9819โอ้โหนะครับ99 98 19นี่จะชวนกันมาทำไมเนี่ยนะครับ9นี่นะครับไหลจังเลยช่วงนี้นะครับ9นี่ไหลจังเลยนะสำหรับช่วงนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ นะครับ วันที่11นะครับลาวพัฒนาก็96 92 59 96 92นะครับวันที่14เนี่ยดูดิ99 89 19นะโอ้โหไหลจังเลยนะครับ9นะฮิมาชินะผมให้1 กับ 4นะครับเบิ้ลนะครับให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับสำหรับเราที่ผ่านมานะแต่เข้ามาพี่น้องนะผมก็บอกให้ระวังพี่น้องอยู่หน้าไลฟ์เนาะนะครับ99กับ8919นะครับสำหรับที่ผ่านมาเนาะนะครับของผมมาที่ตัวไหนเด่น1นะครับเด่น1นะครับ16 17 18นะครับเนาะนะครับผมจับ16ให้นะครับผมจับ16ให้แต่ผมตีลังกาให้ช่วงนี้ให้นะฮิมาชิกนะแต่ว่าผมไม่ได้เน้นนะแต่ผมว่าจับ16ให้ระวัง6กับ9เนี่ยนะครับ นะครับถ้าใคร ตีลังกาชุดนี้เนาะก็จะมาที่19นะครับเพราะผมตีแค่อยู่นะเห็นไหมสินะครับหน้าไลฟ์ผมฟาดที่4นะ4ไม่ลงเนี่ยมาชิกมาที่1เนาะนะครับอ่ะนะครับถ้าสายตีลังกาเนี่ยแหละโชคดีไปสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับแต่ว่าของผมก็มาในตัวเด่นนะครับ1เนาะนะครับมา1นะสลับสายวิ่งสายรูดเนี่ยมาชิก นะครับ1ลงนะ ครับ1989เนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับ แต่ผมมาในตัวกลับหัวนี่เนาะนะครับเพราะว่านี่ผมเขียนให้เวลาผมทำคลิปเนาะนะครับ ผมให้ระวัง1 6กับ9นั่นแหละนะครับแต่เข้ามา19นะครับนะครับถ้าใครตีลังกาช่วงนี้ได้โชคดีไปกำลังวันลงไหมยังไม่ลงลง1ตัวเนี่ย379เนี่ยนะครับกำลังวันเนี่ยโอ้โห9เด้งๆเลยเนี่ยมาเช็ค9ลงมากเลยนะเนาะนะครับ8 9 1 9 1เบิ้ลหน้าอีกต่างหากนะครับใครการเบิ้ลไว้เนี่ย สลับ ในทางบ้านก็จะโชคดีไปนะครับเนาะนะครับ4ไม่ลงนะครับ4ไม่ลงนะครับไปในชุดจอนี่นะครับไป16 17 18เนาะไปถึง18ไปไม่ถึง19แต่ว่านะครับผมให้16ดีลังกาเนาะนะครับมาดูสายด่วนนะครับเนาะโอ้โหสายด่วนนี่ทุลักทุเลมากผมไลฟ์สายด่วนนะครับเนาะอยู่ต่างจังหวัดนะสัญญาณดีมั่งไม่ดีมั่งในสมาชิกนะครับอ่ะนะครับก็สู้กันต่อสายด่วนเนาะมาดูสายด่วนในรอบที่ผ่านมานะครับ นะครับโอ้โหนะครับอยู่คนละ <laughs> นะครับอยู่คนละฝั่งเลยนะครับพี่มาชิก19นี่อยู่คนละฝั่งเลยนะถ้าใครจับวินทั้งหมดเนี่ยนะครับเนาะสลับสายวินนี่แหละนะครับข้ามไปข้ามมาเนี่ยก็จะ เข้าที่19สลับในรอบที่ผ่านมานะผมให้1กับ4นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับก็ทำเต็มที่และสลับรอบที่ผ่านมาเนาะ1นี่9นี่นะครับนะครับอ่ะนะครับ ก็ตามกันต่อนะสลับในทางสายด่วนก็18นาฬิกาเหมือนเดิมนะไลฟ์สดให้คือเก่าเด้อสลับในทางสายด่วนถ้าใครจะชอบก็มาติดตามกันอ่ะนะครับก็ทำเต็มที่และสลับในรอบที่ผ่านมายังไม่หลุดซะทีเดียวนะครับยังถือว่ามาในตัวเด่นอยู่นะครับแต่มาในกลับหัวนะครับถ้าใครไหวตัวทันก็โชคดีไปสลับในรอบที่ผ่านมาอ่ะรอบนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนาผมนะประจำวันพุธที่16ในมาชิกนะครับเนาะนะครับมีรัฐบาลไทยด้วยนะครับลุ้นรัฐบาลไทยลุ้นฮานอยแล้วก็ มาลุ้นลาวพัฒนานะครับอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะครับ เป็นสูตรเป็นทางนะฉันชอบแค่ไว้จดไว้เนาะนะครับ ลาว โอ้นะครับขออภัยเก้าอี้นะเก้าอี้ นะครับเก้าอี้เด็กนักเรียนนะครับมาเขียนนะครับลาวพัฒนาวันที่16/10เนาะทับ67นะครับ ยังไงขอให้เดินดีนะครับเนาะเดินต่อนะสมาชิกนะครับยังไงขอให้เดินดีเด้อนะครับเนาะนะครับขอให้มาในชุดเจาะนะสลับงวดนี้นะสมาชิก อ่ะนะครับมาดูตัวเด่นผมนะครับมาดูตัวเด่นสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมเนาะ เด่นผมให้ตัวนี้นะครับสลับงวดนี้นะครับฉันชอบแค่ไว้จดไว้นะครับขอให้มาขอให้ลงนะครับ0กับ9นะครับ0กับ9นะ9กับ0จับคู่ได้เลยนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ ขอให้มานะครับเนาะนะครับขอให้มาขอให้เดิน9เดือนแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องมาในทางสูตรนี่แหละนะครับ นะ <coughs> ครับแล้วก็ตามกันด้วย2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ ขออภัยนะที่มาชี้ขาตั้งกล้องสั่น นะครับขาสั่นมากเลยนะครับ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับ06นะ07 08นะครับแล้วก็92 93 94นะครับอ่ะเบิ้ลนะให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะ00กับ99นะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับนะครับชอบไหมโดนใจไหมโดนใจแคปเลยนะครับ เขียนปากกาสีแดงก่อนใจร่มๆนะครับเนาะนะครับ ขอให้มาเด้อขอให้มาเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะสมาชิกนะครับเนาะ มาดูในตัว3ตัวเด่นนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นเนาะ นะครับ เขียนแรงก็ไม่ได้เก้าอี้สั่น นะครับเอานะครับ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ708นะ708แล้วก็293นะแล้วก็394นะนี่เลยนะครับสลับในตัวเด่น3ตัวเด่นนะที่มาชิกนะครับ เก็บปากกาสีแดงก่อนใจร่มๆนะครับใจร่มๆนะ อันนี้ผมจะไว้เขียนเด่นกำลังวันนะครับเวลาผมไลฟ์สายด่วนมาเจอกันอีกรอบนะในมาปล้ำกันในมาชิกนะครับสำหรับไลฟ์สายด่วนผมว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับ โอ้นะครับช่วงนี้นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาผมประจำวันพุธที่นะครับ16นะ16ตุลาคม67ในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับผมให้0กับ9 9กับ0นะจะพูดได้เลยนะครับสำหรับตัวเด่นวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสำหรับสายวิ่งสายรูดนะเพราะตีลังกาก็จะมาที่06 07 08เนาะ92 93 94นะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะครับยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อนะครับ0880นะครับแล้วก็9339อันนี้ระวัง6ด้วยนะครับเปิดตีลังกานะครับ99กับ00นะสำหรับทางเบิร์ดนะครับเนาะนะครับระวัง66ด้วยนะครับสายตีลังกาเนี่ยนะครับเนาะนะเผื่อครับตีลังกามานะครับอ่ะขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับแล้วก็3ตัวเด่นก็มีนะครับ708 293แล้วก็394นะครับผมนะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อรอบนี้จะได้ปัวๆปังๆกันนะครับผมเนาะก็ทำเต็มที่เหมือนเดิมนะพร้อมสายด่วนด้วยนะผมไลฟ์สายด่วน18 นาฬิกาเป็นต้นไปห้ามพลาดเด็ดขาดจะน่าจะเต็มแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะมาพูดคุยกันหลังจาก จบฮานอยแล้วก็จบรัฐบาลไทยได้มาพูดคุยกันลาวพัฒนากันนะครับผมเนาะนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดอ่ะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนนะครับกลางวันเนี่ยนะครับในรอบวัน พุธเนี่ยนะครับเนาะรัฐบาลไทยผมเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ248นะในรอบวันพุธเดี๋ยวผมจะมาเขียนไว้ นะครับเวลาเราไลฟ์สายด่วนมาคุยกันนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนสำหรับในทางยูทูบไม่ได้ลงให้นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ขอบคุณทุกๆการติดตามจากพี่ๆสมาชิกนะครับผมหวังว่างวดนี้คงจะนำพาสมาชิกโชคดีกันในทางผมเนาะนะครับเดี๋ยว18 นาฬิกามาเจอกันนะครับเนาะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์โชคดีเป็นของทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ